สวัสดีครับผม Aim The Last นะครับกลับมาอยู่กับผมในเกม Roblox นะครับผมใน map ShindoLife นะครับวันนี้เราจะมารีวิวเจ้า Kurama สปิริตนะครับผมเป็น9หาง Gen 3ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่เลยนะครับป่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผม stage แรกนะครับผมของโหมดนี้นั่นก็คือเป็นแบบนี้นะครับ โอเคป่ะกดตัว Z นะครับผมจะเป็นการยิงบอสสถานออกไปยิงตุ้มระเบิด สร้าง damage 140,000นะครับผม2ตัวนะโดน2ตัวประมาณ 70,000 กดตัว Q มีอะไรไหมเป็นการดึงนะครับผมและทำ damage เรื่อยๆด้วย แล้วก็กระโดดเข้าไปเพื่อขยับเข้ามาได้ไหมขยับมาใกล้กันนะครับผมโอเคกด ตัว E ไม่มีอะไรเป็นการปาตะกระจายนะครับผมโอเค stage 2เนี่ย รอบนี้จะมี E ละเป็นการ ยิงลูกบอลสัตว์หางนะครับผมออกไปค่อนข้างเยอะนะหลายฮิตอยู่นะครับผม กดตัว Z จะเป็นอะไรเป็นการยิงไซโล่จากมือนะครับผมและเปลี่ยนทิศทางได้ด้วยนะ จะบังคับค่อนข้างยากนะครับผมจะเปลี่ยนค่อนข้างยากกดตัว Q จะเป็นการใช้กระสุนลูกจักรนะครับผมสีดำแดงพุ่งเข้าไประเบิดตุ่มอย่างนี้ไปมา stage ที่3นะผม stage ที่3เนี่ยรอบเนี้ยจะพิเศษกว่า stage อื่นก็คือมีหน้ากากนะครับผมนั่นแหละมีหน้ากากแล้วก็ มีหางแล้วแต่ต้องกดการเท่านั้นนะถึงจะมีหางไปเรามาลองดูตัว E กันนะครับตัว E จะเป็นการกระโดดขึ้นไปแล้วก็ปาเจ้านี้นะครับสร้างความเสียหาย2ตัวนะโดน2ตัว 298,128 นะครับผมซึ่งแรงโคตร กดตัว Q นะครับผมจะเป็นการใช้2มือกระโดดขึ้นไปตุ้มและ ใช้มือ ดึงเข้ามาขยับได้มาเข้าได้ไหมขยับมาใกล้กันแต่จะเป็นการเรากระโดดเข้าไปหานะครับผมยัดเยียดความสัมพันธ์นี้ให้เธอ <laughs> กดตัว Z นะครับผมจะเป็นการยิงไซโล่จากปากเลยรอบนี้จะบังคับง่ายเลยนะครับ นี่บังคับง่ายมากโอเคไป stage ที่4นะครับผม stage สุดท้ายของฟอร์มที่4เอ้ยของ Kurama นะฮะ Kurama ฟอร์ม4ไปกด E นะครับผมจะเป็นการ skill counter หน้านี้เดี๋ยวไปใช้ให้ดูกับเจ้านั่นนะมารอนานละดู18นาทีแล้วเนี่ย <laughs> หลาย take หลาย take กดตัว Q นี่ครับผม จะเป็นการพุ่งเข้าไปฟันมันตุ่มตุ่มและ summon เจ้านี่ออกมาด้วยนะครับ summon Kurama ออกมาช่วยตีนะครับ ใน PVP ไม่ต้องไปหวังอะไรมากนะมันค่อนข้างที่จะ useless fucking useless เลยแหละ <laughs> มันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้โอเคกดตัว Z นะครับผมจะเป็นการเรียกเจ้านี่ออกมาพ่น โอ้โหบังกูหมดเลยหางมึง นั่นแหละตุ่มตุ่มตุ่ม โอเคตามนั้นนะครับผมไปลองกับเจ้านี่กัน skill counter มาแล้วคนดูจ๋า skill counter ที่ทุกคนอยากดูอ้าว มึงนั่งรอกูงี้เลยเหรอฮัลโหล <laughs> ขอสักทีขอสักทีนี่โจมตีธรรมดานะครับผมจะเป็นการ เรียก Kurama มาตีให้เลยโคตรเจ๋ง มา เรากด E ให้มันตีเรานี่ฮะพอเราโดนตีปุ๊บตัวเราจะกระโดดขึ้นไปแล้วก็อันนี้เลยนะ ใช้บอลสันหาง คือ Kurama จะใช้บอลสันหางให้เรานะครับ ก็สร้างความเสียหายก็ พอได้นะไม่ได้แรงมากเอาไว้เคาน์เตอร์เนอะ โอเคเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ9หาง Gen 3นี้นะครับผมเป็นไงโหดขึ้นไหมผมว่ามันก็โหดอยู่นะถ้าเทียบกับ Gen 3ตัวอื่นๆเนาะแต่ผมว่ามันก็ไม่ต่างอะไรกันมากนะครับผม ป่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ผมด้วยนะฮะ โอ้โหป่ะ เดี๋ยว ป่ะ เรามายื้อเวลาวิดีโอกันหน่อยไหม เดี๋ยวผมจะสู้เจ้านี่นะฮะใครไม่อยากดูต่อปิดไปเลยมันจบแล้วการรีวิวของผมมันจบแล้วทุกคน มันไม่มีต่อไปแล้ว ผมจะตีเจ้านี่นะฮะ <laughs> ให้ตายตัวหนึ่ง ก็เป็นการ อำลาคลิปนี้ โดยใช้ stage 9หางนี่แหละ อันแน่ ทำไรเราอะ ทำไรทำไรทำไรเอานี่ไปนี่ขอฟันหน่อย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ Kurama ช่วยผมหน่อยตีมันตีมันเออเอาดิเอาดิ ตีมันไม่ใช่แอนตูดให้บอสไอ้บ้าเอ้ยเอานี่ไป ตุ้มตุ้มตุ้ม วิ่งเข้าไปอติรีเปอร์ได้ได้ได้ <laughs> ไม่เกี่ยวกันเลย ชอบนะชอบชอบชอบ เมริเปอร์เมริเปอร์โหผม main ทุกตัวผมบอกเลย โอวาสองเนี่ย ไปกดตัว Z นะครับผมขึ้นไป พ่นตุ้ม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  กดตัว E เคาน์เตอร์ พ่นมันไปนะครับผมวิ่งออกมาเฮ้ยเอานี่ไป ตุ้ม เป็นดาวกระจายกระสุนมุ่งจากสุริยันอพอลโลนะครับอะไรก็ไม่รู้เทวีสุริยัน มันรวมกันไปมั่วเลยโอเคตัวผม bug ไปแล้วหรือที่เรียบร้อยกับ skill ใช่ไหมกลับมาละ เรียกเจ้าหางออกไปตัวตอนนี้ตัวผมโดนเดวาสวารุโด เอานี่ไป นี่แน่ โดนไหมไม่โดนด้วยเหรอโดนดิ drop อะไรไหม โอ้ติดอะไรเนี่ย รู้สึกจะไม่ drop อะไรนะครับผม ไป ลาไปด้วยกันกับแค่นี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมคอยติดตามผมด้วยนะเปลี่ยนบรรยากาศได้บ้างนะครับปกติอยู่แต่เกนชินวันนี้มา Roblox บ้างสวัสดีครับ <laughs> วู้ฮู้